มีน้องๆนะคะ เรียกร้องกันเข้ามาเยอะเลยค่ะ อยากให้คุณหรั่งนะคะ พามาเก็บไข่น้องไก่ได้เลยค่ะ
หน่อย
วันนี้นะคะ คุณหรั่งก็จะพาพวกเรานะคะ ไปเก็บไข่น้องไก่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าน้องไก่ไข่ไว้ให้เยอะแค่ไหนจากตาเปล่านี้นะคะ
ดู
ก็คือน้องไก่ไข่ไว้ให้เยอะมากๆเลยค่ะพี่ๆแล้วก็สีสวยด้วยนะคะนี่นะคะ
ช่วงคะ
น้องไก่ก็ออกไข่ให้เยอะมากๆเลยค่ะร้อยละ 90%เลยคุณหรั่งบอกว่าตั้งแต่น้องมดเก็บไข่ไก่นะคะ
คุณ
คุณหรั่งก็ไม่เคยเก็บอีกเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโมเมนต์ที่คุณหรั่งนะคะ ชอบมากๆนะคะ
ช่วงนี้นะ
คุณหรั่งก็ออกแดดบ่อยมากๆไม่แพ้น้องมดเลยน้องมดก็จะให้คุณหรั่งนะคะทากันแดดอยู่เป็นประจำเลยค่ะ
เลย
และกันแดดที่คุณหรั่งชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือกันแดดราชีตัวนี้เลยค่ะพี่ๆเนื้อเป็นเนื้อมูสนะคะบางเบาเกลี่ยง่ายค่ะ ไม่เป็นคราบนะคะ ทาซ้ำระหว่างวันด้วย และที่สำคัญนะคะ
และ
ที่คุณหรั่งชอบมากๆ ก็คือกันน้ำกันเหงื่อค่ะ เวลาเหงื่อออกนะคะ ก็คือไม่ไหลเข้าตาแน่นอนคุณหรั่งนะคะ
เพราะคุณ
เป็นภูมิแพ้ที่ตาค่ะ เวลาอะไรเข้าตานะคะ ก็จะแพ้ง่ายกว่าทุกคนเลยค่ะ แต่คุณหรั่งนะคะ
ค่ะ
ก็ชอบใช้กันแดดราชีตัวนี้มากๆค่ะ เกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ปรับผิวให้ขาวขึ้นอีกระดับหนึ่ง ไม่วอกไม่เทาไม่ลอยค่ะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ หลังทาเสร็จนะคะหน้าดู bright ขึ้นมาเลยค่ะพี่ๆนี้ไม่ใช่ของน้องมดนะคะ
หลอด
เป็นของคุณหรั่งค่ะคุณหรั่งซื้อมาเองเลยนะคะเวลาทำงานกลางแจ้งนะคะ
เว
ยิ่งต้องทากันแดดสำคัญมากๆที่คุณหรั่งนะคะ
ระหว่าง
ดูแลในฟาร์มไก่นะคะน้องมดก็จะเก็บกวาดใบไม้เล็กๆน้อยๆซึ่งตอนนี้ก็ปิดร้านแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆก็กลับบ้านกันแล้วหญ้าเทียมหน้าร้านนะคะน้องมดยังไม่ได้ลงคลิปให้พี่ๆเลยค่ะถ้าใครอยากจะปูนะคะ
ปู ค่ะ
ก็คือปูง่ายมากเลยค่ะเดี๋ยวยังไงน้องมดจะมาลงคลิปตอนปูให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ
ค่ะ